สวัสดีค่ะวันนี้จะไปที่ สวนเลยอ้อปลานะคะไปดูเสือกันไหมคะ
โอเค เดี๋ยวมันมีสัตว์ต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ไปเลยเราไปกันเลยไป ไปพาท่านผู้ชมไปเลย ไป จับมาเลยจับมาจับมาแล้วเออ เออ ผมผมจุกผมจุก ผมจุกผมจุก โอเค
ก่อน
อ๋อแล้วเราจะไปดูอะไรกันต่อเดี๋ยวเราไปพาทุกคนไปดูนะ
เราไปดู ปลากันไหมคะทุกคน
โอเค เราไปดูปลากันนะ ปลาอะไรบ้างน้องเปา หรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไงที่เขาเรียกว่าปลามังกร ปลามังกร เห็นไหม
ตัวใหญ่
โอเค
มีปลาคาร์ฟสีทองกันหลัง
ปลามังกร
ปลากระเบนมาเลย
ฮะ
ปลากระเบน
ไหน
ปลากระเบนอยู่ตรงนี้
อ๋อปลากระเบนสวยเนาะมันมีลวดลายเหมือนเหมือนเหมือนไม้หินอ่อนเลยสวยมากสวยมาก
อุ้ยฟ้าใส่สีส้มดูสิ
น้องก็ชอบ โอเคเนี่ย โอเค ไป ไปตรงไหนกันต่อ ตรงโน้นนะสิงโต เดี๋ยวพาทุกคนเดินไป น้องไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวป๋าเดินก่อน เดี๋ยวป๋าถ่ายให้ เดินเลย ไปเดิน ไป ชุบ วับ
ช้างกับสิงโต
แมนเนี่ย
นี่ไงแล้วมัน
สิงโตไลเกอร์
ช้างสิงโต
สิงโตไลเกอร์เป็นสิงโตและก็เสือ ผสมกันนะทั้งสองสายพันธุ์
สอง
เห็นไหมนั่น
ไหนสิงโตไลไลเกอร์เอ้ยสิงโต
นั่นอู้ อู้สิงโตอู้จัง
ครับ นี่ก็เป็นหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่ก็เดินทางมาสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนปาร์คพร้อมกับครอบครัวนะครับพาเด็กๆมาดูสิงโตมาดูสัตว์นะครับ ไป ที่ด้วยว่า เราจะไปดูอะไรกันต่อตรงนี้กว้างมากเลยใช่ไหมครับน้องเปา
ใช่พี่ทุกคนเราไปดูลิงกันล่ากันไหม
เออ
ไปดูกันเลย
ลิงกระรอกเป็นลิงตัวเล็กตัวตัวที่มีขนาดเล็กใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
เรา ตามหา
ตรงนี้เป็นที่ไหนเสือสิงโตให้อาหารห้าสิบบาท ตรงนี้จะให้อาหารสัตว์ห้าสิบบาทนะ
เราไปดูอะไรกันต่อดีไหมอู้
นี่สิงโต ว้าว
สิงโตตัวใหญ่
สิงโต โอเคเจ้าป่า สวยมากเลยโอ
เห็น้ไหมน่ะ อู้ อู้เห็นไหม
สวยไหมเห็นสิงโตไหม
เป็นหมาแล้ว
เห็นสิงโตไหม <laughs> สิงโตน้องก็ชอบ สนุกไหมลูกสนุกไหม ไปเดินเร็วๆเดินเร็วๆ สนุกไหมลูก โอเคไปเลยเดินเลย ไป นู่นดูลิงไปดูลิงตรงนี้ก่อนไป เห็นไหม
อุ้ยดูตอนนั้นที่มัน
ไหน
ใหญ่
ไหน
นั่นไง
โอ้ นั่นไงนั่นไง ตอนนี้สุนัขจิ้งจอกแดง จิ้งจอกแดง
ไหนบอลน่ะมันขวด
อากาศอาจจะใช้อากาศปกติเราเนาะใช่ไหมน้องอั่งเปา
ใช่เห็นไหมอีกตัวนี้
เอ๊นี่เป็นลูกสิงโตนะครับ นี่ก็ได้ หาคุณมาท้าทา
มันอยู่อีกก็หน้า
ไหนตรงไหนลูก
ตรงนี้
มามามา นู่น นู่นอีกัวน่าเห็นไหม
แบบตัวนี้
แต่เท่าไหร่ อีกัวน่า โอ้โห กัวน่า ไป ลาเลยลูก อุ้ยดูน่ารักนะ เขาเรียกว่าอะไรน้องเปาเดี๋ยวพาไปดูชื่อ
ลามะ
ลามาลามะ ลามา
ลา
ลามะเราเราไปประเทศอยู่อินเดียอยู่เนปาล โอเค หลับแล้ว ลามา ลามาลามา ถ่ายแล้ว ตัวนี้เป็นงูเขาเรียกว่างูเหลือม เว้ยไม่กลัวหรอลูก งู ไปเราดูตามต่อไปเดี๋ยวแนะนำพี่ๆด้วยว่าเราไปเจออะไรกันบ้างบอกท่านผู้ชมด้วยนะบอกพี่ๆทุกคนที่กำลังดูรับชมเราอยู่นะน้องเปานะเข้าใจไหม ไปไปเดิน
ตี
นี่นี่มา ลูกนกลูกนกฮูก ไป ไป ดูตรงนี้ดูตรงนี้ลูกนั่นไงนั่นไงยืนอยู่เลยเห็นไหม เห็นหรือเปล่า
ถ่ายกับ
นกฮูกอ่ะเห็นไหมนกฮูกอ่ะเห็นไหมนี่ ยืนอยู่นั่นไงเห็นไหม โอเค อันนี้ก็เป็นงู อีกัวน่าเอ้ยกิ้งก่าอีกัวน่า สวยมากเลยน่ารักมาก อือหือ
มักจับกันหน่อยเลย แบ๊ะ
ไปอุ้ยตัวนี้อ้วนตุกเลย น้องท้องหรือเปล่า แพ้ โอเค แพะตัวเล็กเป้า ตัวเล็ก ตัวเล็กน้อยตัวเล็กตัวเล็ก หมูอาร์ตวาร์ค
เข้าไปเล่นกับน้องข้างในได้นะคะ
อ่ามีอาร์ตวาร์ค ไกลๆแล้วเราก็เนี่ยดูอาร์ตวาร์คเนี่ยอาร์ตวาร์คเห็นไหม <laughs> นี่ รอก่อนลูกรอก่อน นี่ไงนี่ไงเห็นไหม นู่น เอาปลาเขาเรียกว่าอะไร ฮะอาร์ตวาร์ค ใช่ไหม
มันเหมือนอะไร ยิ้มไว้เลยมันชื่ออะไร
หนออาร์ตวาร์ค ที่เดียวกันก็อยู่ตรงข้ามกับหมูไงตรงนี้แหละที่บินไปมาถ่าย ไปไปเดินต่อ อะไรลูก อันนี้แรคคูน ลิงลิงมาโมเสส ลิงมาโมเสสอยู่ไหน เอาลิงมาโมเสสเปานี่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 ตัวเล็กๆนี่
ทำไมมันน่ากัน
ขึ้นดูสิ ขึ้นดูเลยนี่ไงลิงมาโมเสสเนี่ยตัวเล็กๆนะฮักวะลิงมาโมเสส
ดู
นี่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 ตัวนี้ โอ้ยตัวนี้หัวบาดตัวนั้นนะนะฮักเลย ลิงมาโมเสสตัวเล็กๆตัวเล็กๆ
ระวังมันกัดผม
เออระวังอยู่ ลิงมาโมเสส ไปนาง มาโมเสสน้อยตัวนี้ แรคคูน นี่ <laughs> น่าหักเว้ย ยัง
แต่จะไปจับมันดีนี่
มาโมเสส น่าหักแล้วน้องแม่นะ โอ้นี่ตัวนี้สิ ลิงมาโมเสส ตอนนี้เราก็เข้ามาใกล้แล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ลิงมาโมเสสคาดว่าก็จะใกล้ถึงเป้าหมายของเด็กๆที่จะมาดูลิงกระรอกกันแล้วนะครับ มาโมเสสเรา
อุ้ยมือดิน หน้าตา
ว่า
มันเดียเว้ยแต่ของนี่จะกินนั่นกินนี่อย่าไปจับสกปรก
ลิงลิงเลี้ยเลี้ย มาโมเสส ครับผมอุ้ย อุ้ย ลิงคือกันเลยเว้ย เฮ้ย
อุ้ยชื่อหนัง
สองโอ้สอง อุ้ย
ไงมันนอนเห็นไหมอย่าไปจับมันมันจะกัด มันกัดมือ ขาดเลยนี่มือขาดเลย
ลิงสองตัวลิงเหมือนกันเลยโมเสสเอ้ย อุ้ย มาโมเสสเอาจากเลยของเลยไม่
น่ารักมากเลยเอ้ยดูดิน่ารัก น่ารัก
น่ารัก น่ารัก น่ารัก แล้วก็ถึงแล้วตรงนี้จระเข้น้ำเค็ม นะครับ โอ้โห พื้นที่ น่าจะกว้างมากๆโอเค
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยไปดูดิ
โอ้โห
ตา
โอ้เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุด
จระเข้
อืมตัวใหญ่มากเลย
ถ้าอุ้มนะ
อืมจระเข้มันชอบเป็นอะไรมาก ตัวนี้ลอยน้ำเลย
เยอะไหมกลัวตกไหม กลัวตกหรือเปล่า
อยาก
เอ้ยกลัว เอ้ย เออ เออ โอ้จระเข้ รอให้อาหารนะครับ ว้าว
อยากอยากอยากให้อาหารจระเข้
หรอ ผมซื้ออาหารอยู่ที่นู่น
ไปเบิ่งทั้งหุ่นตักไปเบิ่งเขาหาอาหาร
จะไปด้านหน้ากันต่อนะครับว่าโซนด้านหน้าจะมีสัตว์อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมทุกคนไปดูด้านหน้านะครับ รับ มัน โอ้ยตัวใหญ่นี่อุ้ยอ้วนๆเลยเห็นไหม อ้วนอ้วนมาก อ้วนเลยตัวนี้น่าจะอ้วนสุดแล้วแหละฮะ สีเหลืองนี้ด้านซ้ายจะเป็นจระเข้น้ำเค็ม ส่วนด้านตรงนี้ก็จะเป็นน้ำจืดนะครับ โอ้ไม่รู้ว่ากี่พันตัวหรือเปล่าถึงนะน่าจะถึงนะครับ เนาะอ้าปากเพราะว่าระบายความร้อนในร่างกายใช่ไหมใช่ไหมลูก
ใช่
บอกหน่อยบอกพี่ๆในหน่อยว่าอุ้ยน้ำมูกไหลแล้วก้มมา จระเข้อ้าปากเขาเป็นอะไรทำไมถึงต้องอ้าปากด้วย
เพราะว่าโดนเวลามาป่าลูก
หันมาบอกพี่ๆทุกคน อะไรนะ
เพราะแค่เราอาป้าในป่าลูก
หรอเพราะว่าเขาต้องหายใจหรือว่าระบายความร้อนทางปากเนาะใช่ไหมลูกเหมือนอากาศร้อนๆเนี่ยเขาต้องระบายเห็นไหมเขาจะอ้าปาก
ใช่
แล้วเวลาที่เราให้ไก่มีโครงกระดูกเขาว่าจระเข้มันสามารถย่อยได้มีน้ำย่อยสามารถย่อยกับกระดูกได้ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะแค่ไม่ย่อแรงมาก
ไปเดิน หรอ ระวังด้วยลูกระวัง นะดูดูดูเห็นไหม
อ๋อไม่แม่นนะ
อืม
ไม่มีแรงงับเหรอวะ งับหน่อย เกี่ยวฟันมึงยังไม่งับเลย
ผ่านไปหลายนาทีก็ไม่มีวี่แววที่จะสำเร็จครับ อู้เห็นไหมลูก
ขนาดของ
ไง
ไม่อิ่มเนาะอืมไม่อิ่ม
ไปไปนั่นเลย จระเข้ ยังไม่เห็นเลยใช่ไหม ตรงไหนลูกนู่นนู่นฮิปโปลอยน้ำอยู่ด้านด้านล่าง เห็นไหม นู่น นู่น
โป๊ปลาเล็ก
ไหนปลาเล็ก ถึงแล้วนะครับจุดนี้พาเด็กๆไปให้อาหารคาปิบาร่ากันเลย อ่า เห็นไหม ไม่ซื้ออาหารหรอไม่ให้อาหารน้องหรอ เดี๋ยวคาปิบาร่า คาปิบาร่า โอเคป่ะ รอแล้วเห็นน้องอากาศรออยู่ใช่ไหมเห็นไหม
ใช่
เดี๋ยวเข้าไป
ดูดิ
ให้แม่เปิดห้ามือออกแล้วหนีมือ หนีมือ โอเคเข้าไปแล้วนะลูก
แม่อยากเข้าอ่ะ
คาปิบาร่า อ่ะน้องเปาให้อาหารคาปิบาร่าด้วย เออให้ให้น้องหน่อย ให้อ่าโอเคถอยหลังมาถอยหลังมา ให้คาปิบาร่าถอย เออน้องอากาศ <laughs> โอเคนะ นี่ดิอันนี้มาให้ป้าถ่ายด้วยคาปิบาร่ามามามาหมุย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 จับได้ด้วยนะ โอเคน่ารัก น่ารักน่ารัก
ว่ามันกัดมือเลย นี่ยังไม่แขว
ไอ้ใครพอได้ลง อุ้ยคาปิบาร่าเออ เออ
ปีบลา ปีบลา
เอาใส่หัวใส่หัวใส่หัวคาปิบาร่า เอ้ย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  ลาคาปิบาร่า
มันเมืองหลายมันมาเป็น
เออ มาแล้ว กระเป๋าอ่ะ ปิบาร่าเหยียบแล้วลูกไปไปใส่หมวกให้คาปิบาร่าหน่อยลูกเออใส่หมวกเลยใส่หมวกเดินตามไป เดินตามไปไปไปตามคาปิบาร่าไปตัวนี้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  ตามตัวนี้ไปลูกเอาใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวกให้น้องเร็ว โอเคใส่หมวก <laughs> ครับ ไม่เอาลูกไปไปเดินต่อเดินต่อ ไปหน่อยไปอยู่ได้เว้ยไม่ค่อยความร่วมมือมาได้เว้ย
ยาก
แล้วใส่
ไป
<laughs> อะไรเอามาเร็ว อะไรนะน้องเปา
ไอ้ อีบาร่าตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอ
ใช่
เสียง
เอาห้ามเอามือเข้าไป
ทำไมแค่มือเข้าไป
เอาไม่ กัดมือให้ดิจิกมือ
ไป
โอ้ยดูสีขาตัวนั้นสิ
คนบักหลายปีที่เธอเนี่ย
มันคืออย่างคนใด เรื่องหน้าเรื่องหลังภาคีกิน
ไป นั่นไงนกกระตั้วเขาเรียกนกกระตั้ว
นี่ชีหนูจำได้ที่แบบนี้ล่ะ
นกกระตั้ว
เห็นไหมหนูจำได้ที่แบบนี้อ่ะ
กระตั้วเห็นไหมนกนกนี่แก้วการมานี่ ครับ
มันแน่พี่จะบอก กล้องนี้ว่ามีนกอย่างหนูเมืองหยังผีมันอยู่กล้องผี
<laughs> แก้วแก้วเนี่ยแก้วแก้วแก้ว
นี่ไม่เปิด
อันนี้จระเข้
มาหมองเก่านี่นั่นติ
เอาไปเขาเอาตรงไหนอะไร
โอ้โอ้แม่นี่มีเท่านี้ลิงกระรอกอยู่แถวนี้แหละ
อืม ตัวนี้
ตัวมาล่าพาตาคนเนี่ย
เออเก่งมากเลย
เอ้ ยจำได้แล้วเว้ย มามาล่าเลยนะ มาล่าพาดาคน
มาล่าพาชาคนเนี่ย
เอ๊ไป แต่ว่าคนเดินขึ้นไปเดินไปดูต่อ
หัวจำชื่อได้
หรอ นี่อุ้ยนี่ วันล่าบี เฮ้ยนี่เจอแล้วลิงกระรอก
เออ
เจอแล้วลิงกระรอกไปโอเค จ้า หัว เจอแล้ว สิงโตจนถึงบ่ายโมงเริ่มโชว์บ่ายโมงตรง
นี่ไง
กวาง
แม่
เข้ายังไงกำลังเตรียม
มันต้องให้อาหารมันต้อง
ฮะ
เขา
ลิงกาแล้ว
อ๋อ no no no
หาเรื่อง ให้อาหารยังไงนี่ไงลิงกระรอก
นะ
โอเคไปน้องปลาเขาเดินเข้ามาเลยรอไปถอยลูก
มาลูกมา มานะอุ้ม เข้ามาเลยครับเข้ามา
ปล่อยถอยลูก
เข้ามาเลยครับ
ปล่อย
นั่งเก้าอี้เลยลูกหนูนั่งเก้าอี้รอมาเลย
ถ่ายอะไร
แม่ป๊าป๊า
ครับ
หนูนั่งกันลูกเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายให้กระปุกแน่นๆนะ
ครับ โอ้
อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ป๊าป๊ามือฝั่งนี้เตงเดี๋ยวให้แฟนแตงถือโอเค
ครับ
กำไว้เตงกำไว้ เฮ้ยแต่นี้ เฮ้ย ไม่กลัวเลย
หมดแล้ว
อ้าว
แล้วครับโซนตรงนั้นจะเป็นอูฐแล้วก็ม้า ตัวนี้ก็จะเป็นม้าแคะ ตูนม้าลายไป โซนม้าลาย เดินไป ร้านค้า ครับ
ตัวอยาก
ดีลูก กินอะไรลูก แวะซื้อขนมก่อนนะ ม้าแคะไปหาม้าแคะไหม ไม่เหรอ
เอาที่ไหนโอ้คือให้
ไป เอา ขับรถหนีสิงโตเร็วๆรีบขับสิงโตโอ้ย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 รีบขับหนีสิงโตเร็วๆสิงโตกำลังวิ่งไล่ ทริปนี้ก็สิ้นสุดกันเท่านี้นะครับ หาก อี พี ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ